เลือดออกมาเป็นเลย
เลอขนาดนั้นเลย
ออกมาเป็นก้อนเลย แล้วเสลดอะไรเงี้ยออกมาหมดโอ้โห ออกมาปั๊บแล้วหลุดหมดเลยบางคนเขามีอะไรอย่างเงี้ยไปเอ็กซเรย์ครับคือเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วมัน
อืม
ไม่เชื่อหรอกต้องทำด้วยตัวเอง
เราไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ ก็กินน้ำปกติ นะ ตามหลักคนเราถ้านั่งนิ่งๆอ่ะนะจิตมันจะ ไปนู่นไปนี่แต่บางทีอย่างเงี้ย มันอยู่กับลมหายใจ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
เอาเดี๋ยวพี่คำรณดูเสร็จแล้วลองไปฝึกทำนะโอ้โห ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเต้นทุกอย่างในร่างกายเรียกว่าเคยปวดเมื่อยเส้นสายนี่มันไปหมดเลย
เสียงนั่นคือลมหายใจออก
ลมหายใจเข้าออก
อ๋อ
พี่คำรณว่าดีกว่าไปวิ่งไหมเข่าโขงเนี่ยแล้วอยู่กับที่ที่วันนี้ออกไปวิ่งเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งอากาศมันก็ยิ่งนั่นใช่ไหมแต่เงี้ย
อ่า
ย่อเข่าแล้ว
อืม อ๋อ
คือสูดลมให้ มันเหมือนกับเราเอาออกซิเจนเข้าไปเยอะ คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกมาเยอะ
อืม
เข้าเยอะออกเยอะ ปกติคนเราเนี่ยหายใจเบา
อืม
หายใจค่อย มันก็ทำให้ตับปอดมันทำงานนิดเดียวแต่ถ้าผมอย่างเงี้ย ผมถามว่าโอ้โหตับปอดมันก็บุบบับบุบบับหัวใจเต้นเลือดมันวิ่งหมด
ใช่ไหม อ่าอ่า อ๋อ
เสียงลมหายใจธรรมดาพี่กำลังหายใจได้อย่างนี้ไหม
อ่า
หรือถ้าคนป่วยหายใจไม่ได้อย่างนี้หรอกเสียงลมหายใจไม่ออกอย่างนี้ถามว่าชั่วโมงนี้โควิดเนี่ยถ้าเราหายใจได้อย่างนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวโควิดไม่ได้กิน
อืม อ้าว
นะเพราะว่า
อืม
ภายในเราแข็งแรงเวลานี้เนี่ย
อืม
ผมเชื่อแน่ว่าปอดตับของเราเนี่ยปอดของเราอะนะ
อืม
มันก็เปรียบเหมือนไอ้คนที่เป็นโรคที่มันตายง่ายด้วยโควิดเนี่ย
อ่า
ปอดมันก็เหมือนกับมะม่วงสุกมะละกอสุก แต่ถ้าผมฟอกอย่างนี้เนี่ย
อืม
มันเหมือนมะละกอดิบมะม่วงดิบอ่ะ มันเข้าไปมันเห็นมันก็หนีแล้ว <laughs> แต่ของสุกเห็นป่ะ
ใช่
แมงหวี่แมงวันมันปุ๊บแป๊บเดียวหมดแล้วลูกนึงใช่ไหม
อ่า มันไม่แข็งแรง
ปอดคนก็เหมือนกันไงไม่ต่างอะไรกัน
อืม
ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ว่าถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยทั้งขา
วันวันหนึ่งกี่ครั้ง
วันหนึ่งแล้วแต่เราแต่พวกนี้ถ้าทำถึงชั่วโมงเมื่อไหร่นะไม่อยากเลิกมันจะอัตโนมัติเลยมันอย่างเงี้ยมันก็จิ๊บจับบางทีก็โยกซ้ายโยกขวาได้หมดเลยอย่างเงี้ยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือเป็นการออกกำลังกายแบบอยู่กับที่แล้วนี่นะถ้าผมทำในเหงื่อเงี้ยออกมากองพื้นเต็มไปหมดอะ
อืมเลย
จริงๆถ้าจะทำเนี่ยมันต้องห้องแบบ ร้อนๆยิ่งดี
เหรอ
อบไม่อย่าไปห้องแอร์ห้องแอร์นี่เหงื่อไม่ได้ออก นะแต่ถ้าห้อง โปร่งๆเนี่ย แล้วเราจะโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยผู้หญิงอย่างเงี้ย
อืม
นะโยกออกกำลังกายผู้หญิงก็โง่เซ่อไม่ฉลาด ไม่รู้จักออกกำลังกายอ้วนพุงไป ฮะผัวทิ้งหมดอะพวกเนี้ย <laughs> นะ
เอาแล้ว พระเจ้าสำนักอ่ะท่านก็ทำ
หลวงพ่อดี
เหรอ
นะหลวงพ่อดีที่วัดป่าทำ
ที่ลูกชายอยู่นะ
ท่านทำเนี่ยท่านอดอาหารได้ ล่าสุดอะท่านไม่กินข้าวกินน้ำเลย
อ่า
60 กว่าวัน
เอาเลย
จนกรมศาสนาต้องเข้าไปหาว่า เขาเรียกว่าอะไรอะอวดอุตริอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันกลายเป็นผิดไปไง นะท่านสั่งให้หยุดไม่ให้ทำ
เหรอฮะ ทำจนกว่าจะทำไม่ไหว
ไม่มีคำว่าไม่ไหว ยิ่งทำเนี่ยไอ้คนที่บอกยิ่งไม่มีแรงยิ่งมีแรงและยิ่งไม่อยากเลิกถ้าทำถึงนะ
ยิ่งติด
ถ้าทำถึงชั่วโมงแล้วไม่อยากเลิก
เออหนึ่งชั่วโมง
พี่กำลังลองดูได้ทำแล้วไม่อยากเลิก
ทำยังไงนะ
เนี่ยคือยืนแล้วก็จริงๆถ้าอย่างนี้เนี่ยเราอ้วนเราก็โยกขานิดนึงแต่ถ้าพี่กำลังไปวิ่งเนี่ยมันจะกระแทกเข่าหักหมดแต่อย่างนี้เราแค่งอ แล้วเอางี้ถ้าพี่คำรณยืนเฉยๆหายใจเนี่ยมันจะไม่ อย่าเพิ่งยกมือนะ พี่คำรณลองหายใจแรงๆอย่างผมเนี่ย มันหายใจลำบาก แต่ว่าถ้ายกมือเมื่อไหร่นะมันเหมือนกับกระทุ้ง มันเหมือนโชก มันจะช่วยพลังให้เราหายใจได้
มันเกร็งตรงนี้เลยนะ
มันกระแทกตัวนี้มากขึ้น
แล้วก็จะผอมสิ
แล้วเอ้ยหน้าพุงลดหมดท้องเนี่ย
อืม นะ ไม่ต้องไปวิ่งแล้ว
อย่างเงี้ยไม่ต้องไปวิ่งเลยอ่ะสบายมากแล้วชั่วโมงเนี้ยคนที่ถูกกักตัวนะครับ
อืม
นะถ้าทำอย่างนี้เนี่ยโอเคเลย
ผมทำอย่างนี้ไม่ถูกไม่ผิดนะ
ไม่ผิด แล้วพี่ต้องพยายามเน้นหายใจแรงๆคือเอาให้ลมหายใจเข้าออกแรงๆ
ต้องหายใจไวเนาะ ฝด
ไวแรงคือถ้าหายใจช้าๆมันจะไม่มันไม่ฟอกเขาเรียกฟอกปอดอ่ะ
เอาละจะจำไว้
เขาเรียกว่าฟอกปอด
ได้ ถ้าฝนตกไม่ได้วิ่งตามดูนี่ก็จะทำแบบนี้
แต่ไปวิ่งเนี่ยเข่าเสียหมดนะเพราะว่ามันถูกกระแทกนี้ไงคือน้ำหนักเราเนี่ยอย่างพี่กำลัง70-80
อ่า
โลเนี่ย
อืม
มันก็เท่ากับเข่ามันถูกกระแทกแล้วมันสึกนะผมเคยดูหมอก็บอกโอ้โหไปวิ่งเงี้ยเข่าสึกหมดแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ย
อืม อ๋อ
ผมกลับยืด นะเอ็นกระดูกเห็นไหม
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็จะแกว่งซ้ายแกว่งขวาเงี้ยใช่ไหมจะโยกหน้าโยกหลังดูดิเนี่ยเราจะทำไงอ่ะ
แต่ท่านเจ้าอาวาสยังทำอยู่
เจ้าวาดเขาไม่ทำอย่างนี้เขานั่งอย่างเดียวเขานั่งขัดสมาธิขัดเพชรเลยเขานั่งขัดสมาธิแล้วนั่งอย่างนี้ถ้านั่งอย่างนี้
เพราะว่าพุทธศาสนาบอกว่าไม่เหมาะสม
ถ้านั่งสมาธิ ใช่ใช่แล้วท่านขัดเพชรเลย
อืม
ไหวขัดกันแล้วก็นั่งกันอย่างนี้เลย
แล้วทำไหม
ทำ
นั่งทำเนาะ
แต่ถ้าส่วนใหญ่ท่านทำรูปเดียวไงท่านไม่ได้มาทำแบบให้ดูมันรู้สึกมันมองดูคือถ้าพระสงฆ์ทำอย่างนี้เนี่ย
อืม
รับรองพระสงฆ์ป่วยน้อยเพราะว่าท่านไม่มีโอกาสคือท่านอยู่รูปเดียวแต่หากเนี่ยท่านก็นะเหมือนกับโยก
อืม อืม
จริงๆถ้าทำแล้วนี่นะ คือสิ่งที่จะแปลกในตัวเนี่ยอย่างถือว่าไปวิ่งมาเนี่ยที่กำลังวิ่งมาเสร็จเนี่ยมันจะหยุดแล้ว
อ่า
แต่อย่างนี้เนี่ยผมทำแล้วเนี่ยจะไม่เห็นผมเหนื่อยเลยนะ
อืม
ทั้งที่มันเหงื่อเต็มไปหมดแล้วถ้าทำจริงๆอ่ะถ้าผมทำต่อเนื่องอ่ะเหงื่อเนี่ยมันจะกองอยู่ที่พื้นเนี่ยโอ้โหผ้าชุบเข้าไปเปียกหมด
ขัดสมาธิทำก็ได้ยืนก็ได้
คือจริงๆอย่างนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับพวกผู้หญิงพวกที่อยากจะออกกำลังกายนะหรือพวกขี้เกียจนั่งนั่งแล้วเหน็บกินตะคริวกินมี
ดี อืม
แต่ถ้าฟอกนานๆตะคริวตะเคิวก็ไม่กินเพราะว่าเส้นมันเดินหมด คนที่เอาไปวัดเนี่ยนะเข็นไปนะ เขาเป็นโรคเหมือนกับยืนไม่ได้นั่งไม่ได้ขากลับเนี่ยเดินได้กันแล้วกันเอางี้ดีกว่า
อืมอืม
ล้มหัวเหอแตกเต็มไปหมดมาอยู่วัดนี่ต้องซื้อไอ้หมวกกันน็อกใส่ หัวนี่มีแต่เย็บแตกหมดคือที่ผ่านมาเขาอยู่บ้านเดี๋ยวก็ล้มเดินไม่ได้แต่เขามาฟอกแล้วเขากลับบ้านได้เลยอ่ะ
จ้ะ อ่า
นะ อาการเรียกว่าดีขึ้นแบบว่าเดินช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็จิตเขาเปลี่ยนไง
อืมทำแบบเนี้ยนะ
ถ้าทำอย่างนี้นะถ้าคนมีโรคภายในนะ
อืม
ไม่ว่าตับไตไส้พุงเป็นไม่ปกติเนี่ยอ้วกอาเจียนหมด ร่างกายถ้าไม่ปกติอ้วก
อืม
มีโรคอยู่นะอ้วกถ้าทำถึงนะ
แล้วพี่ทำแบบนี้มันกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็เกือบ10 ปีนะ เอาว่าการทำอย่างนี้นะ ที่คำนวณมองว่าง่าย แต่มันยากสำหรับจิตคนที่ไม่ถึง1,000,000%เนี่ยไม่มีใครทำได้สำเร็จอย่างผมง่ายๆหรอก บอกว่าดูเดี๋ยวจะกลับไปทำโกหกหมดอ่ะ โกหกตัวเอง กลับไปไม่ทำ ว่างก็ไม่ทำ เข้าใจไหม
อืม
คือเป็นคนที่หลีกหนีเรียกมาฟอกเอ้ยไม่เอาหรอกไม่ทำหรอกไม่ทำหรอกแต่ตอนนี้ลูกน้องผมที่ป่วยอ่ะไอ้คนที่มันฟอกอะนะ ที่มันมีอาการมันกลับไม่ลงกระเพาะไม่ไปลงปอดเลย
อืม
แล้วมันไปหมอไล่กลับเลยบอกไปคุณไปอยู่พักได้เลยเพราะว่าคุณไม่มีผลเลือดมันออกมา ไอ้นั่นก็จริงแต่ว่าร่างกายปกติทุกอย่าง
อืม
นะแต่ไอคนที่นั่นอ่ะโอ้โหลงปอดลงกระเพาะ
ครับ
นะเรียบร้อยส่วนใหญ่ลงปอด
อืม
คือจริงๆอ่ะถ้ามานั่งนึกนอนคิดนะ มันก็ตามหลักขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเรานี่แหละว่าคนเราเนี่ย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยกว่าท่านจะสำเร็จบรรลุหรือพระอรหันต์เนี่ย พี่คำรณ ต้องโกนหัวต้องฉันอาหารต้องสวดมนต์ต้องถือศีล227แต่คนธรรมดาก็ทำได้ศีลก็ไม่ต้องไปรักษาถึงขนาดนั้นแค่5ข้อ จริงไหมอาหารการกินจะกินเที่ยวนอนยังไงก็ได้แต่ถ้ามารู้จักมาใช้เวลาตรงเนี้ย อ้างแต่ไม่มีเวลา24ชั่วโมงไม่มีเวลา ผมก็คืนตื่นขึ้นมานะถ้าปวดฉี่ตื่นขึ้นมาทีไร อยากนอนไม่นอนทรมานตัวเองฟอกนั่งสมาธิฟอกนั่งสมาธิ คือทรมานตัวเองจนเรียกว่าเคยชินว่า มึงอยากนอนกูไม่ให้มึงนอนมึงอยากนอนกูไม่ให้มึงนอนมึงอยากอะไรกูไม่ให้มึงตามอยากคือผมเป็นคนบ้าอย่างนี้
อืม
อยากอะไรไม่อยากอยากพักอยากเที่ยวไม่ให้มึงเที่ยวไม่ให้มึงพักทรมานตัวเอง
อืม
เนี่ยไหมให้มันฝืนความรู้สึกความต้องการของเราให้มากที่สุด
อืม อืมฝืนกิเลส
ฝืนกิเลสนะแล้วมันทีนี้ทุกคืนตื่นขึ้นมา แม่งง่วงก็ง่วงอยากนอนต่อบางทีก็ล้มไปหน่อยเฮ้ยมันจะนอนทำไมวะ นอนทำไมอะนอนก็ถูกใจไม่นั่งขึ้นมานั่งเอาแล้วชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็เผลอๆก็หลับไปคา
อืม เดี๋ยวถ้านอนไม่หลับมาทำงี้ก็ดีเหมือนกัน
โอ้โหสบายเลยประสาทประเสริฐรับรองไม่ต้องกลัวประสาทกินแล้วพี่กำลังถ้าทำต่อเนื่องนะสมองมันจะอยู่การหายใจแล้วก็ร่างกายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วยิ่งทำแล้วเห็นโอ้โหท้องพุงเนี้ยถามว่าครอบครัวผมนะ
เอาแล้ว
ผมใส่เสื้อกางเกงลูกได้หมดอ่ะ
อืม
นะ ใส่ก็ได้เลยไซส์เดียวกันนะคุณนะเข้าใจไหม
<laughs>
หรือว่ายืนพ่อกับลูกเนี่ยเขานึกว่าพี่กับน้องอ่ะ
เออ
นะไม่เห็นหน้านะ
เออ
พุงเพิงรับรองไม่นั่น
แล้วความดันเป็นไหม
ฮะ
ความดันมีไหม
ไม่มีคือพวกนี้เนี่ยผมไปตรวจร่างกายนี่นะพูดนะตรวจเลือดตรวจอะไรเราก็ตรวจนะแต่ไม่มีผลของ สุขภาพนะทีนี้วันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสเพราะว่าคนอยู่บ้าน ถามว่าอยู่นั่งมองไปมองมาเดี๋ยวก็มีเรื่อง ครอบครัวนะมึงทำไมไม่ไปทำงานมึงเอาอะไรกินเดี๋ยวมันก็หาเรื่องทะเลาะกันแหละจริงไหมแต่ว่าถ้านั่งแล้วฟอกนี้นะโอ้โหวันเวลา มันฆ่าเวลาแล้วมันพัฒนาจิตทั้งร่างกาย นี่คือท่ายืนนะแต่ถ้าท่านั่งเนี่ยที่หลวงพ่อเขาทำเนี่ย เขาใช้ขัดสมาธิเพชรนะนี่อย่างนี้นะโอ้ถ้าคนเนี่ยถ้าไม่ได้ทำนะ เอาพี่คำรณเนี่ย
ไม่ได้
1,000,000%ขับไม่ได้อย่างนี้หรอก
ใช่ไม่ได้
แล้วที่หลวงพ่อทำเนี่ยเขาใช้วิธีอย่างนี้ ท่านใช้ยกอย่างนี้ ท่านเหมือนสมาธิ นะแต่ถ้าไม่ใช่สมาธินิ่งถ้าสมาธินิ่งเหมือนหลวงพ่อก็จะหลับตาแล้วก็ทำจิตให้สงบมันยากแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ย แต่ของผมเนี่ยผมก็โยกอย่างนี้นะแกว่งอย่างนี้จริงๆมันก็ไม่ต่างอะไรกับการแกว่งแขน
แต่พุทธศาสนาไม่ให้ทำนะ
นะ
พระถ้าห่มเหลืองแล้วพุทธศาสนาไม่ให้ทำ
คือจริงๆถ้าจะทำอ่ะไปทำส่วนตัวไม่ให้ใครเห็นเนี่ยมันก็ไม่เสียหรอกเพราะว่ามันเป็นการร่างกายมันไม่ได้ทำเพื่ออะไรทำเพื่อสุขภาพนะแล้วก็จริงๆทำแล้วเนี่ยไม่หิว
สำนักพุทธ อืม
ผมไปอยู่วัดบางที9 วันผมไม่ได้กินข้าวนะ กินแต่น้ำผลไม้ข้าวไม่กินเลย ผมอยู่ได้9 วัน12 วัน แต่หลวงพ่อเนี่ยไม่ฉันน้ำไม่ฉันข้าวไม่ฉันอะไรเลย60 กว่าวัน จริงๆอะนะ วันนี้กินเป็นนอนเป็นหายใจเป็นจบแล้วพี่คำรณ นะหรือว่ากินเป็นเราก็กินอาหารที่มันไม่มีการทอดไม่มีไขมันนะกินไปรู้แล้วว่ามันอร่อยแต่เส้นเลือดอุดตันเงี้ยนะโปรตีนไก่กินเข้าไปเยอะๆ KFC หรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือของหวานน้ำตาลเนี่ยโอ้โหยิ่งอันตรายผมไม่กินน้ำตาลไม่กินน้ำอัดลมมาเป็น10 ปีถ้ากลับไปฟอกผมไม่เคยกินเลย น้ำตาลผมไม่เคยใส่นะกินกาแฟก็ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยไหมหรือไปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อนใส่น้ำตาลเดี๋ยวนี้ไม่เคยตักเลยเป็น10 ปีน้ำอัดลมไม่เคยกินแม้แต่ขวดเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าคนธรรมดาเนี่ยเราฟอกอย่างนี้เนี่ยเราจะอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ คือถ้าเดี๋ยวถึงนี่นะ มันเป็นการออกกำลังกายแบบว่าเอาว่าครบ360 องศาก็ว่าได้เนี่ยจะหมุนอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วเนี่ยผมทำไปพูดไปเนี่ย เสียงผมแทบจะไม่ตกเลยนี่ไหมแต่ธรรมดาถ้าไปวิ่งไปออกกำลังกายนี่นะ โอ้ยมาเจอกัน เดี๋ยวค่อยคุยกัน บางคนวิ่งกลับมาก็ช็อกก็มี แต่ฟอกนี้ไม่มีตายสักคนไม่มีช็อกไม่มีตาย นอกจากว่าคนที่มีโรคติดตัวแล้วมาสายเกินไป อาการหนักแล้วอย่างเงี้ยนะ
หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องถอดเสื้อด้วยอย่างนี้แบบนี้
โอ้อย่างนี้ก็คนมาทำเยอะเลยจะถอดเสื้อด้วย แป๊บเดียวเต็มเลย นะ เดี๋ยวตุ้มชายก็เข้ามาแล้วนะ
เดี๋ยวพักมาจมเลย
เออ เนี่ยจริงๆอะนะ ถ้าทุกคนนะครับมานั่งมองเนี่ย ตัวเราเองก็เปรียบเสมือนหมอนะการกินการอยู่การหลับนอนการพักผ่อนหรือการออกกำลังกาย สำคัญที่สุดตอนนี้ชั่วโมงนี้โควิดอย่างเงี้ยถ้าทุกคนรู้จักออกกำลังกายเนี่ย ผมคิดของผมเอาเองนะว่าทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยสัมผัสโควิดได้ทุกคนหมดเราไม่รู้หรอกแต่ภูมิต้านทานเรายังดี แต่มันเข้ามาแล้วเนี่ย มันไม่ได้ออกไป จริงไหมพี่คำรณแต่ถ้ามันเข้ามาแล้วเนี่ยผมเอาเนี่ยมันก็ออกตามเหงื่อหัวรูขุมขนมันมีอาจจะเข้าร่างกายผมแต่ผมก็เอาออกนี่ไหมเข้ามา100ผมเอาออกไป80นะพอเพิ่ออกเกิน100มันก็จบในร่างกายผมก็เหมือนกับผมเคลียร์ตัวเองแล้วทุกๆวันผมก็เคลียร์ตัวเองนะผมก็อยู่ได้ แล้วถ้าทุกคนทำอย่างนี้เนี่ยผมถามว่ามันมีแต่คนแข็งแรงหมดอ่ะ คนไม่แข็งแรงไม่ผ่านโอเคว่ากันอีกเรื่องค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็แข็งแรง สุขภาพมันก็ดี จริงๆถ้าทำนานๆต่อเนื่องนะ สนุกนะ
อืม
โอ้โหไปทำทีเมื่อก่อนนี้ทำกันทีเป็นร้อยๆคนสนุกมันไม่มีใครเลิกเอ้ยไอ้นั่นก็หยุดไอ้นั่นก็ไม่หยุดไอ้นี่ก็ไม่หยุดโอ้โหสนุก
ก็ติดแล้วนะติดไปเลย
ติดโอ้โหแล้วมันนี่มันทำแล้วมันเหมือนอัตโนมัตินะคือเขาบอกว่า ถ้าทำถึงชั่วโมงเนี่ย มันกลายเป็นว่าสบายเลยทีนี้ร่างกายอารมณ์มันก็อารมณ์ก็ดีด้วยมันปรับทั้งทัศนคติอารมณ์ด้วย
อืม
แต่จริงๆเราต้องทำให้ถึงแต่คนที่จะทำถึงผ่านครั้งแรกยากมากที่ทำเป็นชั่วโมงแต่ถ้าทำผ่านแล้วทีนี้โอ้โหหลงไหลในการออกกำลังกายอย่างนี้เลย
อืม ใช่
พี่กำลังก่อนอาบน้ำยืนในห้องหน้าห้องน้ำก็ได้ นะ
วันนี้เอนโดรฟินมันหลั่ง สารเอนโดรฟินนะ
ถูกต้อง แล้ว
สารแห่งความสุข
พี่กำลังทุกข์เครียดมานะ
อืม
ทำปั๊บเนี่ยสมองมันก็ผ่อนคลาย
อืม
เพราะว่าเหงื่อมันออกทุกอย่างมันถูกผลักออกหมด
อืม
นึกออกไหม
ครับ
แต่ถ้าเรามานั่งโอ้ยเครียดจังเว้ย จะกินอะไรนะ เรื่องกินยุติไปเลย
อืม
คือถ้ามาฟอกปั๊บหิว ไม่ต้องการแล้วนอกจากน้ำ
อืม
คือความหิวเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญละ
อืม
อย่างที่หลวงพ่อก็ฟอกกัน3 วัน 5 วัน 10 วันก็ไม่ต้องกิน
อืม
น้ำ เพราะเหงื่อมันออก
นี่ก็คือการ ค้นพบนะวิธีบริหารกายบริหารใจ
จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะแต่ว่าสังคมบ้านเราเนี่ยมันเพิ่งอยู่ยาสาธารณสุขหมอเนี่ยก็คือเขารักษาเขาก็ต้องเป็นยาต้องกินยาอย่างนี้ไม่ได้ไม่หาย ต้องกินยาอย่างเดียว นี่เห็นไหม
อืม
แต่ในอดีตพุทธกาลเนี่ยโอ้ยกินใบไม้กินใบหญ้ากินอะไรไปมันเป็น หลวงปู่ชีวก
เสียงครับ
ท่าน หลวงปู่ชีวกอ่ะท่านบอกว่า ไปเด็ดเถอะใบไม้ใบหญ้าที่ไหนก็แล้วแต่เป็นยาหมดไม่มีต้นไม้อะไรที่ไม่เป็นยา
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เพราะว่าสัตว์ป่ามันอยู่ได้ก็เพราะพวกนี้เนาะ
ถูกต้อง
อืม
สัตว์ป่ามันยังรู้เลยว่าถ้ามันอาการไม่ดีมันก็ไปกินหญ้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันก็อาเจียนออก
อืม อืม อืม
โดยการอาเจียนออกนี่เอาไหม
อืม
คนกันนี้เนี่ยถ้าผมถึงว่าถ้าฟอกดีๆคนที่ป่วยเนี่ย มันก็อาเจียนออก มีกำลังลงไปฟอกถ้าเรามีโรคประจำตัวฟอกถึงนะ มันจะโอ้อ้าอาเจียนปล่อยมันออกมาให้หมดนั่นคือสารพิษ
อืม
ที่มันค้างอยู่เสลดแล้วทุกคนเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าตายเพราะเสลดหมดทุกคน สุดท้ายเนี่ยให้ออกซิเจนให้อะไรติดคอเสลดติดคอ ติดดับ
อืม
ทุกคนไปดูฮะที่นอนโรงพยาบาลอะเสลดติดคอ
อืม
เพราะว่ามันเสลดมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะเห็นป่ะบางทีมันก็เหนียวข้นแล้วมันก็ปิดกั้นหายใจมันไปปิดลมหายใจ
อืม แล้วครอบครัวพี่ก็ทำงี้หมด
โอ้ยก็ฟอกกันหมด
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ฟอกมากที่สุดกับลูกชายกับพาลูกชาย
อืม
นะคนอื่นเขาก็ยังแบบ ไม่เคยได้สนใจไอ้เราทำงานไปแล้วก็บางทีเราก็มีสติแล้วก็ฟอกไปด้วย โอ้ขอน้ำชามาใกล้ๆเลยรินเยอะๆเลยทั้งกากินได้หมดเลย ชอบร้อนๆคือเวลาฟอกแล้วเนี่ยเราอยากให้เหงื่อเราออกเยอะๆนะแล้วรู้สึกมันสดชื่นมันเหมือนกับล้างสารพิษไปด้วย
อ่า อืม ตามสบาย
เนี่ยจริงๆเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ที่เราฟอกอ่ะเราดื่มแต่น้ำเปล่าน้ำเย็นแต่วันนี้ยิ่งมีขิงข่าตะไคร้สมุนไพรนะหรือมีฟ้าทะลายโจรมาช่วยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
ผมว่าโอ้โหถ้ากินอย่างเงี้ยนะ วัคซีนไม่ต้องฉีดเลยผมเชื่อมั่นนะ
อืม
แต่ทุกคนทำไม่ได้คือไม่ทำ คือขี้เกียจคนเราเนี่ยมันขี้เกียจแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าให้กับร่างกายตัวคุณเองคุณยังไม่ยอมให้อ่ะจริงไหม
อืมครับ
ให้เวลาให้โอกาสคุณยังไม่มีใจให้แล้วคุณจะบอกให้หมอมาให้เราอย่าวางเลยหมอถ้าไม่มีตังค์เขาจะมารักษาเราไหมไม่รักษา
ครับ อืม
งั้นวันนี้เนี่ยคนเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเป็นที่พึ่งตัวเราเอง
ใจเนาะ อืม
เนี่ยไหม
ครับ
อย่ากินเยอะชั่วโมงเนี่ยเป็นชั่วโมงที่เราต้องประหยัดเลยโควิดมานี่ไม่ต้องกิน3 มื้อหรอกเนี่ยไหมไอ้4 มื้อ 5 มื้อไม่ต้องพูดถึงเลยหลวงพ่อพระในพุทธกาลมื้อเดียว เอาวันนี้อยากนั่นเอาทั้ง2 มื้อ มื้อเย็นตัดทิ้งไปเลยมื้อเย็นเป็นมื้อที่เปลืองที่สุด
อืม
<laughs> เสียหายที่สุดมื้อเย็นใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้เนี่ยเรารู้จักกินรู้จักนอนรู้จักพักผ่อน นะรู้จักทานอาหาร นะรู้จักควบคุมตัวเอง จบแล้ว
อืมอืม
เอาโอ่งแล้วเดี๋ยวการเล็กไปละ
จริงๆถ้ากินสมุนไพรขิงข่าเนี่ยแล้วเอาเหงื่อออกนะ
อืม
รูขุมขนมันก็จะเปิดแล้วไอ้พิษ
อืม
ไอ้โควิดเนี่ยผมว่ามันก็ออกไปหมดอะ ในร่างกายคนเราอะนะคือมันกลัวความแข็งแรง
อืม
กลัวคนออกกำลังกายกลัวความแข็งแรงนะวันนี้เนี่ย สาธารณสุขเขาก็บอกให้คนไปวิ่งวิ่งเพราะว่าไอ้คนที่มันติดโควิดมันก็จะกระจายไปยิ่งไกลมากขึ้นงั้นวันนี้อยู่ที่บ้านอ่ะดีที่สุดอย่าไปหาเรื่องไอ้พวกออกกำลังกายโอ้ยไม่มีที่วิ่งไม่จริงอยู่กันเนี่ยวิ่งอยู่ตรงพื้นที่สี่เหลี่ยมเมตรคูณเมตรเนี่ยพอแล้ว นะ พอแล้วไม่ต้องเยอะ เนาะสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เคลื่อนไหวตัวเองให้เยอะๆเนี่ยดูดิจริงๆผม ถ้าผมไม่ได้วิชานี้มาในป่านี้พุงผมเนี่ยเป็นอาเสียไปแล้ว
อืม
ป่านนี้ก็คงตายไปแล้วไม่เหลือหรอกโควิดเอาไปกิน
แล้วตอนนี้พี่เท่าไหร่
ก่อนโควิดด้วย
พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
64ครับ
64เนาะ
64นะ
ก็ยังแข็งแรง
ก็ ดูแค่ ข้างล่างนี้อาจจะดูแค่46
<laughs>
<laughs> อย่าเห็นหน้านะ
เนาะก็ทำงานไม่หยุด
ยังมีเมียได้เยอะยังแข็งแรง
<laughs>
สุขภาพยังดี เนาะ แข็งแรงไม่ต้องกลัว จิตใจแข็งแรงต่อสู้ไม่ยอมอะไรง่ายๆอยู่แล้ว
อ่า
นะเป็นคนไม่ยอมจริงๆวันนี้เนี่ยที่เราเปิดร้านอาหาร
อืม อืม
จริงๆมันเป็นการสวนกระแสนะ คือจริงๆถ้าไม่เป็นโควิดผมก็ไม่คิดอยากจะเปิดร้านอาหารแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่จะเปิดเนี่ยพอดีมาคุยกับแม่ครัวเขาบอกเขามีสมุนไพรมีพืชผักเขาบอกโอ้ยไม่ต้องกลัวดูดิแม่ครัวแต่ละคนเขาไม่เคยกลัวเรื่องโควิดนะเพราะเขารู้ว่าเขากินพวกขิงข่า
อืม
ตะไคร้โหระพา
เนาะ
แล้วเขาไม่ทานเนื้อสัตว์
ไม่ ไม่ไปกินอาหารพวกฝรั่งฝรั่งอะไรนู่น
ใช่เนื้อสัตว์เนี่ยมันก็เป็นส่วนมากเลยนะที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยวิปริตผิด
อืม
ปกติไปโรคภัยมันก็จะเข้ามาเยอะแยะนะวันนี้ถ้าลดละนะหรือเลิกได้มันก็จะเป็นการดี
อืม
นะแล้วก็มากินพริกขิงข่าโหระพาตะไคร้เดี๋ยวนี้เขาก็ทำ โอ้ยเหมือนของจริงหมดอ่ะ
แล้วพี่จึง เปิด ร้านที่อาหารสู้โควิดว่างั้นเถอะ ขึ้นมา
ใช่จริงๆในยามนี้เรียกลูกน้องมันยังไม่มาเลยมันบอกมารวมตัวกันที่เยอะไม่มา <laughs> เราเข้าใจนะแต่เราจะทำเพื่อไม่ให้
อ่า
มันเกิดวันนี้ นะเพราะว่าการมารวมตัวเนี่ยเราไม่มีใครอยากจะมารวมแต่มันจำเป็นแต่ถ้าวันนี้เราไม่ป้องกัน
อืม
ต่อไปมันก็ยิ่งยากโดดเดี่ยวแล้วจิตใจคนเราเนี่ยมันก็เริ่มเห็นแก่ตัวเริ่มไม่คบกับใครเริ่มไม่สังคมเริ่มกลัวผมมาเจอพี่คำรณโอ้ยผมก็กลัวแต่วันนี้ผมไม่ได้กลัว
อืม อืม ใช่
ผมอยากจะบอกว่าเพราะคนเป็นโควิดผมสามารถเข้าไปสัมผัสก่อนได้ด้วย ให้กำลังใจเขาได้ด้วย เนี่ยไหมแต่วันนี้มีแต่คนกลัวกลัวหมดแม้แต่พ่อแม่ครอบครัวพี่น้องที่เป็นปั๊บ ตัดญาติขาดมิตรกันไปเลย
ตายก็ไม่เห็นหน้ากัน
มันจบเลย
รูดซิปเผาเลย
วันนี้เห็นตายพรุ่งนี้เห็นกองกระดูกไม่เคยเจอมาก่อนนะไม่ว่าจะร่ำรวยล้นฟ้าขนาดไหนมันก็เหมือนกันสุดท้ายตายวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นกองกระดูก น่าเสียดาย
ส่วนไอ้ตรงนู้นนะที่อบรมอะไรฮะ
ด้านนู้นจะเป็นอบรมพลังจิต
อืม ก็นั่งฝึกกัน
ก็จะเป็นของหลวงพ่ออาจารย์วิริยังซึ่งท่านก็มรณภาพไปนะก็เป็นอะไรซึ่งท่านฝากเอาไว้นะผมว่าการเรียนพลังจิตมันก็เป็นการทำจิตให้สงบแล้วก็ได้รู้เรื่องราวของพุทธกาลประวัติ
ครับ
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะถ้าใครไม่ได้เรียนถือว่าแหม เสียโอกาสนะเกิดมาตั้งทีเนี่ยมันควรจะได้ร่ำเรียนพุทธศาสนาเพราะวันนี้การศึกษาบ้านเรามันก็ไม่ได้สอนกัน แต่นี่ยังมีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้ามาร่วมด้วยช่วยกันเอาเรื่องราวประวัติท่านมาตีแผ่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ผู้ แล้วผู้มาเรียนนะเป็นใครฮะผู้มาเรียน
ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนมีอายุสูงวัยนะตั้งแต่
อ๋อ
30-40 ขึ้นไป
อ๋อ เขาจะรู้ที่นี่มีศูนย์อบรม
คือจริงๆที่เนี่ยเป็นสาขาที่236ตอนนี้มีทั้งหมด300กว่าสาขาแล้วก็หลวงพ่อท่านมีสาขาต่างประเทศด้วย
อืม อืม
เนาะ จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงโควิดมันก็ต้องหยุดการเรียนการสอนต่อไปก็สงสัยอาจจะเป็นพัฒนาเป็นการเรียนทางออนไลน์ซะมากกว่าแล้วนะ
อืม อืม ใช่ใช่
ก็ ยิ่งทำให้การเรียนง่ายถ้าพูดถึงเนี่ยนะ
อืม
คนก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งก็เรียนทางออนไลน์ตอนนี้ติดต่อไปทางวัดเขาได้จะสะดวกได้ง่าย
อืม
นะจริงๆมารวมตัวรวมตนทุกคนก็ไม่กล้ามา
อืม ได้ อันนี้ก็ถือว่า ได้ประโยชน์อย่างมาก ในการเรื่องของการฟอกปอดการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งใช้พื้นที่จำกัด ไม่ต้องไปไหนนะเพราะว่างี้โควิดอยู่กับบ้านเนี่ยทำได้เลย
พี่คำรณเนี่ย ถ้าไม่เชื่อลองไปทำดูแล้วอีกหน่อยเนี่ยผมเมื่อก่อนผมก็นั่งขัดสมาธิอย่างนี้ไม่ได้ แต่ร่างกายมันกลายเป็นว่ามันเหมือนกับอ่อนไปหมดมันสามารถบิด
อืม ครับ
นะร่างกายมันพลิ้วไปได้ด้วย
อืมอืม อืมเนาะ เพราะเรา
เนี่ยมือไม้มันพลิ้วหมุนนะ
เคลื่อนไหวตลอด
ไหลเลยเมื่อก่อนมันล็อกบ้างขาแข้งเนี่ยบางทีเรายืดอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
คือเราก็พยายาม คือถ้าผมฟอกถึงจุดแล้วเนี่ยผมก็จะยืดแข้งยืดขาปล่อย
อืม
คืออยากทำอะไรหมุนไปรอบ360
อืม
คือไม่นั่งอยู่ท่าเดียวนะคือผมจะยกบีบ
อืม
ขยับจับหรืออะไรก็แล้วแต่คือทำทุกส่วนที่มันคิดว่าร่างกายมันต้องการ
อืม เคลื่อนไหวได้
ให้มันเคลื่อนไหวให้หมดนะคือไม่ให้มันล็อกว่างั้นเถอะหมุนโยกเอียงบิด
อ่า อืม เนาะ
โดยเฉพาะสิ่งที่ทำเนี่ย ถ้าจะพูดไปมันก็เป็นการฟอกปอดโดยตรง
อืมเดี๋ยวก็
ใช้ลมหายใจแล้วฟอกปอดฟอกลมฟอกปอด วันนี้โควิด ต้องการเข้าไปถึงปอดเราอย่างเดียว แต่เราไม่ได้ใช้วิธีการ ป้องกันมันเลย
อืม
กินอยู่กินยามันก็แค่ผ่อนคลายแต่ถ้าทำอย่างวิธีผมทั้งกินทั้งฟอกผมเชื่อมั่นว่า
อืม
สบายมากแล้วก็ยิ่ง สงสารนะ คนที่ถึงต่างประเทศที่เขามีโอกาสน้อยกว่าเรา เขารอแต่หยูกยาแต่วันนี้เนี่ยถ้าการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันสู่เผยแพร่ส่งไปให้เขาเห็น แล้วเขาได้ช่วยเหลือตัวเองอ่ะ ผมว่าดีกว่าที่เขาไปพึ่งออกซิเจนถังหนึ่งเพราะว่าไปถึงโรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ต้องการคือถังออกซิเจน
อืม อืม
แต่ออกซิเจนมันอยู่ในตัวเรา
ใช่
เราเนี่ยเป็นผู้ผลิตออกซิเจน
อืม
ถ้าเมื่อใดเรายังหายใจแรงๆเร็วๆไม่ตายเด็ดขาด แต่ส่วนใหญ่แล้วเราสุดท้ายไปถึงโรงพยาบาลเราไม่มีแรงจะหายใจ แต่ถ้าเรามีสติ ผมจะบางที หน้ามืดหรือมีอาการอ่อนแรงแล้วก็เฮ้ย
อืม
ผมก็รีบกระชากแป๊บเดียว
อืม
ก็กลับคืนสู่ปกติบางทีจิตตกเฮ้ยมันเหนื่อยมันเพลียมันล้าเฮ้ย
อืม
แป๊บเดียวก็กลับมาสู่มันเหมือนกับเราให้ออกซิเจนในร่างกาย
ง่าย
แต่ถ้าพี่คำรณจะไปวิ่งหาถังไปโรงพยาบาล
ๆอืม
พอดีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วจิตมันตกแต่ทำนี้จิตมันรู้เลยว่า ออกซิเจนมันอยู่ในตัวเราจะเป็นจะตายอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่หมอ เผลอๆไปถึงโรงพยาบาลตายง่ายกว่า
เออ เอานี้ก็ได้ทุกส่วนด้วยนะ
จริงไหมพี่คำรณว่าจริงไหมอย่างนี้เนี่ยถ้าถามว่าเรามีสติอย่างเดียวเฮ้ยปุ๊บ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 
ครับ ครับ
ออกซิเจนมันก็เข้ามาแล้ว
อืมทุกส่วนได้หมด
เนาะออกซิเจนมันอยู่ในท้องเรานี่เองแต่เราไม่รู้จักนำมาใช้
ได้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ